โอเค จับคู่ได้แล้ว มาดูกันเลยให้เจอใคร ปึ๊บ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 อื้อหือร้องเลยฮะเจอแบบนี้
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณนะ วันนี้ผมก็มีอยู่เกมหนึ่งผมเจออย่างเนี้ยสามเกมเลยฮะ ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรืออะไรนะ ระดับผมมันก็ไม่ได้สูงอะไรมากขนาดนั้นนะก็แบบแค่แสนต้นๆนะ แต่มาเจอระดับโหหลักพันหลักร้อยอะไรแบบนี้โอ้โห เป็นการจับคู่ที่ยุติธรรมที่สุดเลยนะ นี่ฮะ ผมหนักแค่สองแสนเจ็ดนะ แต่ไปเจอเจ็ดพันหกเนี่ยแทบร้องไห้เลยนะ โอ้โห เจอแต่ละทีมเนี่ยแทบร้องไห้นะชนะก็ยากแล้วขึ้นชั้นก็ยากแล้วนะ อ่ามาดูฮะทีมเขาทีมเรากันนะ นี่ก็ทีมผมนะ นี่ฮะ นี่โอ้โห ก็สู้ได้แค่นี้นะ สายฟรีนะ โอ้ย ก็แทบจะร้องไห้อยู่แค่สามพันต้นๆเองนะเออค่าทีม ก็จัดอาวุธเกตลงมาฮะ นี่อ๋อประมาณนี้แล้วกันนะนะ เออ แล้วก็จะพาไปดูทีมเขานะ ทีมเขาโอ้โห อย่างโหดนะ นี่ฮะ ดูครับโอ้โห แทบจะร้องไห้นะ แต่เราก็สู้อยู่แล้วนะแหมจับคู่แต่ละทีนะแทบจะร้องไห้ โอเคฮะ ก็มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ เออ ก็ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะ เออ ก็ทำเท่าที่สู้ได้นะ แต่ว่าเจอพวกนี้ double touch ต้องมาแน่นอนนะ โยกข้ามฟากมาให้ให้ดูดิอาร์สก็พยายามเจาะนะ พยายามต่อบอลไปเรื่อยสไตล์ position game เนี่ย บอลอยู่ที่หลุยส์ดิอาร์สโอ้โห บางบอลดีมากเลยฮะ แต่มาข้างมาเลียวเนเมซี่หลุยส์ซัวเรสยิงตรงนี้ติดบล็อก อืมเตะทิ้งขึ้นมาอ่าเอาอยู่ เอาอยู่ ถือว่าเอาเรื่องจัดอยู่ โอเค เราได้ทุ่มฮะ เทโอเฮอร์นเดสหลุยส์ดิอาร์ส แหม่ไม่ได้ฮะ เจอเดลเปโล ลูกกุลิบ ยกออกข้างมาให้จูดมูนิงแฮมแทงทะลุช่องลูกนี้โอ้โหแทบร้องไห้ฮะเจอหลุยส์ซัวเรสอีกต้องบักดังบอล สวย อืมดักไว้ ไปไหน โอ้โหบูสเกตโอ้โหบูสเกตยิ่งช้าอยู่เจอลูกนี้ติดเซฟเบอร์นิเออร์ ยังได้เป็นลูกทุ่มนะลูกลิบเกมทุ่มมายังไงฮะยึกยึกยักยักอยู่ทุ่มมาเดียมงมาได้ ไปอยู่ที่บุสเกตออกข้างโอ้โหเจอ pressing เร็วนะระดับโอ้โหหลักพันนะ ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะอืมเซฟอีก ยกมาลูกนี้โอ้ไม่ไหวแล้วฮะเจอแบบนี้ โอ้ยมาทุกทิศทุกทางฮะไม่ได้พักได้หายใจอะไรกันเลยฮะ โอ้ยแทบร้องไห้แล้วฮะอยากจะออกเกมแล้ว เอาแล้วก็ใหม่ฮะอย่าเพิ่งออกเกมฮะเกิดเสมอได้ก็ยังดีนะ บอลอยู่ที่วุสเกตออกเข้ากลางมาลูก้าโมเดต เทโอเฮนเดสหลุยส์ซัวเรสลูกนี้โอ้ยถ้ามันคมกว่านี้มันเข้าไปแล้วนะหลุยส์ซัวเรส แม่มีแต่ร่างแจกฟรีนะร่างเติมไม่มีเงินเติมนะ เออใช้ร่างนี้ก็พอได้อยู่ โอเคฮะเตะเปิดขึ้นมา ปีเตอร์เช็ค อยู่ที่บุสเกตโอ้โหเจอเบียดกระเด็นนะ โอ้ยสู้อะไรไม่ได้เลยจุ๊บลุงแฮมยกมาลูกนี้ให้หลุยส์ซัวเรสโอเคดักได้ฮะบอลอยู่ที่อากุโรกองเต้หลุยส์ซัวเรสออกข้างมาโอ้โหเจอดักฮะอเดลเปโล โยกข้ามฟากมา อืมแย่แล้วครับแบบนี้โอ้ยแทบร้องต้องดักเท้าไว้ก่อน ลิ้นสั้นมา โอ้ยจะตายเอาอะโอ้ยโชคดีเราได้ฟาวล์ แหม่ เจอแบบนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ โอเคมาเนลไลเออร์ เปิดมา ออกข้างมาลูก้าโมเดต มาที่ อาคิมี่ ลูก้าโมเดต พยายามทำชี้หนึ่งสองไปเลยฮะพยายามเจาะช่องอยู่นะแต่โอ้โหเจอปิดช่องเละหมดเลยฮะ อืมถือว่าโหดมากฮะระดับมันก็ต่างกันนะนะ สู้ได้ยาก มาที่ริโอเมซี่อืมนิดเดียวเขาเบียดไม่เข้า และเป็นเกมโต้กลับบอลอยู่ที่นุกกลิบ ยกมาลูกนี้ ลุยส์ซัวเรส จูดเบลลิงแฮม ออกข้างมา ฟิลิปลาม ฟิลิปลามยึกยึกยักยักอยู่ไปไม่ได้ โอเคตอนนี้เราก็ต้องนะเอาให้มันรอดครึ่งแรกก่อน โอ้ยลูกนี้จะโดนแล้วเปล่าโอ้ยโชคดีให้ว่าเจฟฟันไดฮะสกีขาได้ โอ้ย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  จะโดนลูกสองแล้วฮะดูทรงน่าไม่น่ารอดแล้ว สวยลูก้ามาเดือข้างมาปึ๊บปึ๊บลุยส์ซัวเรส โอ้แย่แล้วครับแบบนี้อืมสวย
There will be one minute added time.
ยังไงไปต่อได้ไหมฮะทดเวลาหนึ่งนาที มันอยู่ที่หลุยส์ดิอาซหลุยส์ดิอาซกระชากเลี้ยงขึ้นมาโอ้ไม่เข้าเลยครับเบียดตูลำไม่เข้าจริงๆฮะ โอเคฮะมาดูขึ้นที่สองกันต่อนะว่าจะเอาประตูตีเสมอได้หรือเปล่านะ บอลอยู่ที่หลุยส์ซัวเรส ลูก้าโมดริช ออกข้างมาฮะอังกุโลกองเต้ เป็นสั้นๆกันแทงเข้ากลางมาลูก้าโมดริชเหมือนเดิม บุสเกตพยายามหาช่องทางจ่ายมาทำที่หนึ่งสองโอ้ยลูกนี้ถึกตัดได้ ลูก้าโมดริชจ่ายให้หลุยส์ซัวเรสแหมลูกนี้พลิกไม่ได้เลยฮะ อืมทำใจฮะโอ้ยลูกนี้จะโดนเอาฮะโอ้ยออกมาตัดทันฮะ สวย ยกข้ามมา ต้องพยายามมาบีดเบียดเสียดกันหน่อย ไปอยู่ที่บุสเกต เฮโอเฮนเดส แทงมาตรงนี้แหมติดบล็อกอีกแล้ว ออกข้างมาเฮโอ ก็ลูกกองเต้แหมหาช่องเจาะไม่ได้เลยนะเขาปิดกัน
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
ดีมากเลย บอลอยู่ที่ลุยดิอาส อัมชิ้นหนึ่งสอง โอ้ย และเป็นเกมโต้กลับบอลอยู่ที่นกกุลิฟ เรียวเมซี่ลุยโซเลสเขาพยายามจะเจาะอยู่นะแต่ไม่ได้ลูกนี้ เตะเปิดหัวข้างมา บอลอยู่ที่ลุยดิอาส โอ้ยก็พยายามจะเจาะอยู่นะเจาะยากจริงๆ โอ้ยปิดหมดเลยฮะเดลเปโล ตัวนี้ดำ แต่เข้ากลางมาอากุโรกเต้ออกข้างมาให้ริโอเนเมสซี่ ออกข้างมาฮะเพื่อขยายพื้นที่ฮะอาคามคามี่อากุโรกเต้ แต่เข้ากลางมาลูกาโมดิต ลูกาโมดิตให้มาที่หลุยโซเลสขวาจังหวะพลิกหนึ่งทีมีช่องนะเอาเลยฮะเรียบร้อยฮะ เออบอกแล้วฮะหลุยโซเลสร่างแจกฟรีมันก็โหดเหมือนกันนะ อืมเป็นจังหวะเดียวจริงๆนะได้สับ
The goal scorer
อ๋อโอเคฮะก็ตีเสมอแล้วฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอเค
after seventy-five minutes.
เอาเรื่องเอาเรื่องฮะ ตอนนี้ก็ ตีเสมอแล้วฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งเขาเปลี่ยนซามูเอลเอโต้ลงมานะ ลีโอเนลเมสซี่ออกแหมมิเชลพิรานี่นะ อาเดลเปโลออกอเล็กซานโนโนเข้าโอ้โหเอาเรื่อง มาฮะแล้วก็เอาวินิซิอุสจูเนียร์ลงมาช่วยนะ อยู่ที่แพทริกพิวิล่า อยู่ด้วยงาม โอ้แย่แล้วฮะแบบนี้เขาเอาแน่ฮะเขากดบุกแล้วโอเคดักได้สวยฮะตัวนี้ดำ ออกข้างมา ดิโอเนเมสซี่ แทงลูกนี้ไม่ได้ให้เจอ pressing เร็ว แย่แล้วครับแบบนี้โอ้ยว่าเจอฟันไดลังนี้ดีอยู่นะ โอเคฮะก็พยายามต่อบอลขึ้นมา เทเอลเฮอร์นเดส เลี้ยงขึ้นมาแล้วฮะใช้ความเร็วบอลอยู่ที่วินิซิอุสจูเนียร์พยายามจะหาช่องอยู่ ปึ๊บปึ๊บทำชิ้นหนึ่งสองแทงลูกนี้แหม่ไม่ทะลุฮะ ติดเนต้าฮะ
Two added minutes has been indicated.
อุ้ยแข็งแกร่ง มันอยู่ที่ซามูเอลเอโต้ทดเวลาสองนาที โอเคดักสวยอืมเรียบร้อยฮะโอ้โหหือจำจริงนะ โอ้ก็ตีเสมอกันได้ฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะก็จบเกมกันไป โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะโอ้โห สำหรับสายฟรีนะขึ้น rank แต่ละทีแทบจะร้องไห้นะ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะ จากคู่ในสูสีกันเหลือเกินนะระดับแสนกว่านะ ไปเจอหลักร้อยนะไปเจอ ranking เจ็ดพันกว่าพันหรือว่าหลักสิบก็เคยมีเคยเจอมาแล้วนะ โอ้ยไม่รู้จะเป็นอะไรขนาดนั้นนะสำหรับเกมนี้นะ ถ้ามันอัปเดตแล้วมันจับคู่แบบสูสีกันหน่อยนะอ่าดิวิชั่นหนึ่งเจอดิวิชั่นสองอะไรพวกนี้โอ้โหยังพอได้อยู่นะแต่นี่มันสามไม่เจอหนึ่งเจอสองโอ้ยลำบากฮะ โอ้ไม่รู้จะสู้กันยังไงแล้วนะนะ ก็ถือว่านะก็ว่าแล้วแต่ดวงแล้วแต่เวรกรรมแล้วกันนะ เออก็ไปลง rank กันแล้วกันนะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะนะ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ